โอเคครับก็วันนี้จะพาทุกท่านไปจัดอะไหล่นะครับผมดูกันว่าวันนี้เราจะซื้ออะไรมาบ้างโอเคเดี๋ยวตอบไปเลยไป
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราจัดอะไรอะไรมาบ้างนะครับผมอย่างแรกคือนี่ครับผม อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเปิดแกะด้วยดีกว่า นี่เป็นปั๊มเบรกครับของแท้นะครับ เป็นเบรก wave 110 wave 110ของแท้ตัวนี้แพงมาก เดี๋ยวให้ดูราคา แพงจ๋าเลยการเบิกอะไหล่แท้ศูนย์นี่แม่ง เจ็บเจ็บแต่ว่าจบนะครับผม เพราะว่าเบรกนี่เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็อยากให้ใช้ของแท้กันแล้วกัน นี่ แล้วก็เป็นปั๊มล่างครับผมเป็นของ wave กะว่าจะมาใส่เสริมหล่อน้องซะหน่อยว่าหล่อแค่ไหนก็ไม่ นี่ที่แอบดูไม่ใช่อะไรเดี๋ยวมันด่านะครับผม แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นเบรกปั๊มล่างก็จะได้มาประมาณนี้นี่ ของงานอันนี้งานแท้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วน อันนี้พี่ไปเบิกแท้มาก็จะได้มาแค่2อย่าง แล้วก็มีไอตัวที่จับกับไอตัวปั๊มเนี่ยครับมันจะเป็นสีเงินอันนี้ ตอนนี้ไปพ่นสีแล้ว เพราะว่าของแท้มันก็ไม่มาเป็นสีดำนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาทำแบบนี้แล้วก็มีมือจับเบรก นี่เป็นมือจับ โอเคมาดู มือจับไอ้เขาเรียกอะไรคันเบรก นี่ ก็เป็นประมาณนี้ ของ โอเคนะสวยเลย ใส่ประกอบกันก็จะเป็นประมาณนี้ปึ๊บ สวยเลยเนี่ย แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ไปดูกันว่าใส่แล้วมันจะสวยไหม โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนพ่นสีก่อน โอเคครับก็เมื่อกี้พี่ก็บอกไว้ว่าจะให้ดูราคาใช่ไหมว่ามันเท่าไหร่นะครับผม นี่ 2,300 นะครับผมไอตัวปั๊มสีดำเมื่อกี้คือราคา 1,337 บาทเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นปั๊มอันเนี้ยที่มันเป็นตัวเก่าอ่ะมันจะที่มันเป็นสีเทามันจะถูกกว่านี้นะครับถ้าเป็นปั๊มแท้ แต่ถ้าเกิดใครหาซื้อใน Lazada นี่ก็ ไม่กี่บาทครับผม90 บาท80 บาทก็ได้แล้วครับได้ทั้งมือจับได้ทั้งปั๊มเบรกเลยแต่ว่าพี่แนะนำให้เป็นของแท้ดีกว่าว่า ของแท้ยังไงมันก็ปลอดภัยกว่าครับดีกว่าถ้าจะใส่พวกเบรกก็มันเท่ากับชีวิตนะเนาะ ถ้ารักชีวิตก็อย่าใช้ของปลอมเลยครับเบรกพวกเบรกอะไรเงี้ยครับ อย่างอื่นยังใช้ของปลอมได้นะแต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่โอเค แล้วสิ่งที่เราขาดไปก็คือจะมีเหลือสายเบรกแล้วก็มีตัวขาจับคาลิปเปอร์ของในตัวปั๊มเบรกครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับก็ เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยสำหรับ ใส่ปั๊ม Wave 110เนี่ยใส่กับ Sonic ได้ไหมนะครับผมกระบอกชุด Sonic เดี๋ยวพี่พาไปดูเลยไล่ทีละอย่างเลยว่า ราคาเท่าไหร่แล้วก็ชิ้นงานเป็นยังไงนะครับผมโอเคมาดูชุดบนกันเลยชุดบน ชุดนี้ นี่มี มือเบรกรวมกับ ปั๊มนี้ เซตนี้นะครับผมแค่นี้นะครับ1 2แล้วก็มีฝานี้ 1,300 บาทนะครับผมนี่ชุดนี้ อันนี้แค่นี้อันเนี้ยแค่เนี้ย1,300ส่วนไอ้มือนี่ประมาณ90 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิด เห็นแล้วสายนี้ไล่ลงมาปื๊ดนี่ปื๊ดสายนี้ สายเบรกนี่สายเบรกนี่ ไล่มา ซูมเลยซูมใกล้เลย สายนี้ซื้อ Lazada เนี่ยงานก็จะอย่างเงี้ยไอ้เนี่ย ซื้อ Lazada งานเราจะไม่เห็นงานก็จะไม่ค่อยดีนะครับมีรอยนิดหน่อย สายนี้140ค่าส่ง40เป็น200แล้วกัน สาย เสร็จแล้วปั๊มนี้ จำไม่ได้ครับปั๊มนี้เท่าไหร่วะเธออันนี้น่าจะ700-800ครับจำไม่ได้เหมือนกันราคาเดี๋ยวตัวต่อไปนะครับผมนี่ คาลิเปอร์ <coughs> ใช้จับโช้คโซนิกนะครับผม ถ้าไม่มีตัวนี้คือใส่ปั๊มเบรก110ไม่ได้ ตัวนี้ อยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่วะจำไม่ได้250รวมส่ง300นะครับผม ไปตัวต่อไป เสร็จแล้ว ส่วนผ้าเบรก ทั่วไปเลยครับเนี่ย สีฟ้าเนี่ยผ้าเบรก กาก100 เดียว เนี่ยข้างในเห็นไหมสีฟ้าเนี่ย โอเค ไล่เรียบร้อยมีปัญหาอะไร ก็คือ ถ้าเกิดจะไล่น้ำมันถ้าไล่เบรกก็ ไล่เองก็ดีนะครับเลือกช่างดีๆก็ได้ผมนี่ไล่มานี่ เจอรอย นี่มาดูรอยเนี่ย <coughs> แต่ว่าผมลบออกแล้ว เนี่ยมันจะมีคราบขาวๆติดอยู่เนี่ย ซูมเลยดูเนี่ยคราบ แบบน้ำมันเบรกไหลเนี่ย นี่ คราบไม่รู้เห็นว่าในกล้องแต่ว่าแบบจริงๆมันเป็นคราบชัดกว่านี้นะครับแต่ผม ใช้น้ำยาลบ โคตรซวยเลยแบบไล่แล้วแบบ เซ็งมากครับ โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ เป็นอันว่าไล่เบรก Wave 110ใส่ Sonic 125เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้ยังไงคนที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมโอเคอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ไปละ
It's the motherfucking Eagle Double G.
Snoop Dogg.